สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะว่า มีรถคันไหนสามารถขายได้บ้างนะคะ ที่ยังโสดอยู่ที่ร้านนะคะก็จะมี ยันมา EF 393T ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 58 ค่ะ คันนี้ใช้งานได้ 2,300 ชั่วโมงนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดิมๆทั้งคันเลยค่ะ สีก็เดิมๆนะคะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ เป็นผานบุก 4 ใบค่ะ ตา CMT ค่ะ ยางหลังยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ยางหลังสวยเดิมๆเลยค่ะ แล้วก็ใบมีดด้านหน้าค่ะ ใบมีดด้านหน้า คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดด้านหน้ากับผานบุกค่ะ เป็นผาน 4 ใบค่ะ ตา CMT ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 58 นะคะ ขายในราคา 265,000 บาทค่ะ 265,000 บาท สภาพสวยมากเลยนะคะ ทางร้านเช็คระบบ ของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย แล้วก็ระบบไฟ ลูกหมาก ลูกปืนนะคะ เช็คให้เรียบร้อยค่ะ รถออกจากร้านพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ชมเครื่องยนต์ข้างในชัดๆกันเลยค่ะ อันนี้คือสีเดิมๆนะคะ อันนี้คือมาเครื่องนะคะ มาจากโรงงานยันม่าเลยค่ะ ยังเหลืออยู่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใด ได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ รถใช้งานน้อยแล้วก็สภาพดีค่ะ เป็นรถเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เกรดดีเลยค่ะคันนี้ ดูเบาะค่ะใหม่มากเลยค่ะ คันนี้เป็นรุ่น 39 แรงนะคะ 39 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่อง 3 สูบค่ะ แล้วก็มีเกียร์อยู่ที่พวงมาลัยนะคะ เกียร์เดินหน้าถอยหลังค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ คันนี้ขายในราคา 265,000 บาทแค่นั้นนะคะ แล้วก็ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะ แล้วก็คันต่อไปนะคะจะเป็น Kubota L4508DI Special ค่ะ L4508DI Special คันนี้เป็นรถปี 54 ค่ะ คันนี้ก็เดิมๆเหมือนกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทางร้านก็เก็บสี ล้อกระทะให้ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ แล้วก็สีคานล่างค่ะ เก็บสีกันสนิมนะคะ สวยมากเลย เช็คให้ทุกระบบเหมือนกันนะคะ ระบบของเหลว แล้วก็ลูกหมากซีล แล้วก็ ระบบไฟเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเหมือนกันค่ะคันนี้ คันนี้มาพร้อม ผานพวนนะคะ 6 ใบค่ะ ตาช้าง เป็นผาน 6 ใบตาช้างค่ะ เป็นรุ่นใหม่เลยค่ะ เป็นรุ่น Heavy Part เลยค่ะ ยางก็ดีอยู่นะคะ ไม่มีแตกเลยค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ เป็นรุ่น Kubota L4508DI Special ค่ะ ปี 54 ค่ะ คันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์ยังแรงดุดันค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ คันนี้เป็น 4 สูบค่ะ คันนี้ออกจากร้านก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ ทางร้านก็เช็คระบบให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวยทั้ง2คันเลยนะคะ ก็คือ2คันนี้ยังโสดอยู่เลยค่ะ Kubota L4508DI Special ค่ะ แล้วก็ Yanmar EF 393T ค่ะ ยังโสดค่ะ L4508DI Special นะคะ ใช้งานได้ 2,065 ชั่วโมงค่ะ 2,065 ชั่วโมงค่ะคันนี้ ใช้งานน้อยนะคะ ยางรองพื้นก็ยังเหลือเต็มค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ สวยมากเลย ฐาน 6 ใบค่ะ เปลี่ยนให้ใบใหม่เลยนะคะ ใบยังเหลือเต็มเลยค่ะ ฐานสวยมาก ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็คือร้านอยู่ติดถนนค่ะ ถนนเส้นบ้านทุ่ม พายืน อำเภอพายืน อำเภอมันจาค่ะ ห่างจากสี่แยกไฟแดงบ้านทุ่ม ประมาณ 7-8 กิโลค่ะ สามารถสอบถามเส้นทางได้นะคะ ที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะ 098-2601158 ค่ะ เข้ามาชมรถไถหรือว่าทดลองขับได้นะคะ มีร้านเราก็มีรถไถหลายรุ่นนะคะ มีรุ่น คูโบต้าแล้วก็ยันมาแล้วก็มีหลายแรงม้าค่ะ มีทั้ง 35 แรงม้า 34 ค่ะ แล้วก็ 45 แรงค่ะ วันนี้ทางร้านก็ขอจบการนำเสนอ รถไถแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ